ชายคนนี้พบด้วยความกลัว มีระเบิดนิวเคลียร์แขวนอยู่บนหัวภูเขาฝั่งตรงข้าม เขาจึงเข้าใจว่าทำไมชาวเมืองถึงเป็นหุ่นจำลอง ปรากฏว่าที่นี่เป็นสนามทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ ขณะที่เขากำลังรีบวิ่งหนี ทันใดนั้นก็มีเสียงไซเรนดังขึ้นในอากาศ
Put on goggles or turn away.
ชายคนนั้นตาบึ้งในทันทีที่ได้ยินวิทยุ ด้วยความตกใจจึงรีบพยายามโบกรถหลบหนีไปอีกด้าน แต่ดูเถิดพวกสหายของเขาได้ทิ้งเขาไว้และไปอย่างสง่าราศีโกรธผู้ชายด่าตรงๆ ขณะนี้เหลือเวลาอีกสิบวินาทีก่อนระเบิด ผู้ชายตื่นตระหนกอย่างสิ้นเชิง รีบเร่งเครื่องหนีเข้าไปในห้อง มองหาบังเกอร์ที่สามารถช่วยชีวิตได้ แต่อะไรสามารถทนต่อพลังของการระเบิดนิวเคลียร์ได้ ในขณะที่เขาสิ้นหวัง ทันใดนั้นก็พบว่ามีตู้เย็นอยู่ด้านหลัง ในทันใดนั้นจึงรีบนำสิ่งของออกมาให้หมด จากนั้นปิดประตูก่อนเกิดเหตุระเบิดเพียงหนึ่งวินาที ประกอบกับแสงจ้าระยิบระยับหุ่นจำลองทั้งหมดข้างนอกละลายทันทีด้วยความร้อน ทันทีที่เกิดเสียงดังสนั่น เมืองทั้งเมืองถูกรื้อราบเป็นหน้ากลองในทันที ในเวลานี้สหายขับรถและยังคงหลบหนีอย่างสิ้นหวัง และตู้เย็นที่ถูกระเบิดก็แซงหน้ามาทันที คนในรถยังสงสัยว่านี่เป็นเครื่องมือบินอะไร วินาทีต่อมารถก็กลายเป็นเถ้าถ่านทันที ในที่สุดตู้เย็นก็ตกลงมาอย่างราบรื่น หลังจากม้วนไป หกร้อยหกสิบหก รอบ ยิ่งไม่คาดคิดผู้ชายที่อยู่ข้างในคลานออกมา โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ถึงเวลาแล้วที่จะพูดหรือไม่พูด ตู้เย็นนี้มีคุณภาพดีจริงๆ งั้นคำถามก็มา ตู้เย็นที่สามารถแบกระเบิดนิวเคลียร์ได้แบบนี้คุณอยากได้หรือเปล่า